สิ่งมีชีวิตบนโลกเรานี้ ไม่ว่าหมูเป็ดไก่ที่เรากินก็ดี หมาแมวที่เราเลี้ยงก็ดี และมนุษย์เราก็ดี ประกอบขึ้นด้วยเซลล์ค่ะ และภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะต้องมีองค์ประกอบสองอย่างนี้อยู่เสมอ คือ 1. ยีนหรือ DNA เอามาจากพ่อครึ่งหนึ่ง เอามาจากแม่ครึ่งหนึ่ง เป็นตัวที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นอะไร เป็นหมู เป็นไก่หรือคน มีรูปร่างหน้าตาเช่นใด มีโรคอะไรติดตัวมาบ้าง ซึ่งคนไทยเราเรียกว่ากรรมพันธุ์ 2. ไมโตคอนเดรีย เป็นตัวที่ให้พลังงานกับเซลล์ในการดำรงชีวิตอยู่ โดยนำเอาออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตหายใจเข้ามา แล้วเข้ามาสู่เซลล์ มาทำปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงสาร ADP ภายในเซลล์ให้เป็น ATP เกิดพลังงานขึ้น ให้สิ่งมีชีวิตนำไปใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น ถ้าเป็นเซลล์สมองก็นำพลังงานนี้ไปใช้ในการคิดจำ ถ้าเป็นเซลล์กล้ามเนื้อก็นำไปใช้ในการเคลื่อนไหว เดิน ยกแขน เป็นต้น ขณะเดียวกันในกระบวนการที่เกิดพลังงานนี้จะทำให้อนุภาคของออกซิเจนถูกปลดปล่อยออกมา และมารวมกับอนุภาคของออกซิเจน ส่วนที่ไม่ถูกไมโตคอนเดรียจับ แต่เข้าสู่เซลล์และมีการแตกตัว อนุภาคของออกซิเจนเหล่านี้จะอยู่ภายในเซลล์อย่างอิสระ เราเรียกกันว่าอนุมูลอิสระค่ะ อนุมูลอิสระเหล่านี้จะมาทำปฏิกิริยากับยีนหรือ DNA เกิดเอนไซม์ขึ้นมา ทำลายผนังเซลล์ มีผลให้น้ำภายในเซลล์เคลื่อนย้ายออกไปจากเซลล์ได้ เซลล์ก็จะเหี่ยวลง สิ่งมีชีวิตนั้นๆก็จะมีลักษณะแก่ลงแก่ลง เหล่านี้เป็นขบวนการธรรมชาตินะคะ ทุกลมหายใจที่สิ่งมีชีวิตหายใจเอาออกซิเจนเข้ามา จะเกิดพลังงานขึ้นมาใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องแก่ลงแก่ลงค่ะ แต่ถ้าสิ่งมีชีวิตนั้น นำเอาสารอนุมูลอิสระจากภายนอกเข้ามาในเซลล์จำนวนมาก สารอนุมูลอิสระจำนวนมากที่เข้ามานี้จะทำปฏิกิริยากับยีนหรือ DNA เกิดการสร้างเอนไซม์ขึ้นมาจำนวนมาก เอนไซม์จำนวนมากนี้จะมีปริมาณพอเพียงที่จะทำลายเซลล์ทำให้เซลล์เสื่อมลงได้ มีผลทำให้เกิดอาการและโรคต่างๆได้ค่ะ เช่น โรคความจำเสื่อม โรคอัมพฤกษ์จากการที่เซลล์สมองเสื่อม โรคเบาหวานจากการที่เซลล์ตับอ่อนเสื่อม โรคไตจากการที่เซลล์ไตเสื่อม เป็นต้น ถ้าอนุมูลอิสระที่บริโภคเข้าไป มีปริมาณมหาศาลจนทำปฏิกิริยากับยีนหรือ DNA อย่างเต็มที่แล้วยังมีอนุมูลอิสระเหลืออีกมากมาย อนุมูลอิสระเหล่านี้ก็จะไปทำให้โครโมโซมของสิ่งมีชีวิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดเป็นโรคพันธุกรรมได้ในภายหลังเมื่อมีอายุมากขึ้นทั้งๆที่ตอนอายุน้อยๆก็ไม่ปรากฏโรคกรรมพันธุ์นี้เลย แต่ส่วนใหญ่อนุมูลอิสระส่วนเกินที่เหลือมากมายนี้มักจะมาทำปฏิกิริยากับไมโตคอนเดรียแทนค่ะ และมีพลังงานส่วนเกินมากมายเกิดขึ้นจนเซลล์ไม่สามารถรับได้ต้องแบ่งเซลล์เพื่อแบ่งพลังงานออกมาเรื่อยๆทำให้เกิดการแบ่งตัวผิดปกติของเซลล์ขึ้นมีผลทำให้เกิดเป็นเนื้องอกและมะเร็งได้นะคะ
สารอนุมูลอิสระสรุปก็คือสารที่ 1. ทำให้เซลล์ของเราเสื่อม มีผลทำให้เราแก่ลงแก่ลง แล้วก็มีผลทำให้เราเป็นโรคต่างๆได้นะคะ เช่น โรคตับ โรคไต โรคเบาหวาน โรคอัมพฤกษ์ โรคหัวใจเป็นต้น 2. เป็นสารที่ทำให้เซลล์ของเรามีการแบ่งตัวผิดปกติค่ะ มีผลทำให้เราเป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกได้ค่ะ
ตัวอย่างของอนุมูลอิสระที่เรานำมาจากภายนอกเข้าสู่เซลล์ไม่ใช่กระบวนการธรรมชาตินั้นมาได้จากหลายๆทาง เช่นอาหารเนื้อสัตว์ปริมาณมากที่เรารับประทานเข้าไป เนื่องจากมนุษย์เราเป็นสัตว์กินพืช เราจะมีอวัยวะในการสร้างน้ำย่อยสำหรับย่อยพืชและผัก ถ้าเรากินผักเข้าไป เราจะสร้างน้ำย่อยออกมาย่อยผักได้ในอัตราส่วน1 ต่อ 1กินผักเข้าไปกี่ส่วนก็สร้างน้ำย่อยออกมาย่อยได้หมดไม่มีข้างค้าง แต่ถ้ากินเนื้อสัตว์ เราไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ เราจะไม่มีอวัยวะในการสร้างน้ำย่อยสำหรับย่อยเนื้อ เราจึงต้องนำน้ำย่อยสำหรับย่อยผักมาย่อยเนื้อแทน แต่ไม่ใช่อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต้องใช้น้ำย่อยย่อยมากขึ้นอาจเป็น1 ต่อ 100 ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ปริมาณน้อยๆ น้ำย่อยก็อาจจะพอเพียงที่จะย่อยเนื้อสัตว์ที่กินเข้าไปได้หมด แต่ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ปริมาณมากๆ น้ำย่อยในร่างกายเราจะไม่พอเพียงที่จะย่อยเนื้อสัตว์ได้หมด จะค้างและหมักหมมในร่างกายของเรา และค่อยๆสลายและค่อยๆเน่าเปื่อยไป อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในกระบวนการธรรมชาติของเซลล์สัตว์ ก็จะออกมาเพ่นพ่านในร่างกายของเราได้ ดูดซึมไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเรา ไปทำลายเซลล์ และก็ทำให้เซลล์ของเรามีการแบ่งตัวผิดปกติกลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ